สวัสดีจ้า สวัสดีจ้ายายณีชนบทนะคะ วันนี้มากินอาหารภาคอีสานนะคะพี่น้องจ๋า เห็นบ่แถวโชคชัยสี่นะคะ ลาดพร้าวโชคชัยสี่นะคะกรุงเทพนะคะกรุงเทพนะคะ เบิ่งเด้อเนี่ยเอ้ยมีอาหารรสเด็ดนะคะพี่น้องจ๋า อาหารรสเด็ดรสแซ่บนะคะพี่น้องโอ้ย นะ อาหารรสเด็ดรสแซ่บนะคะรสแซ่บนะคะ รสแซ่บรสแซ่บเบิ่งสองคนเขากินกันเด้อแซ่บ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 นะคะพี่น้อง น่ะจุ่มจิ้มจุ่มจิ้มกันยุ่มยับยุ่มยับอยู่นะ
ขับรถมาหาเลยเนาะ
ไม่มาถามดูดิว่าสั่งอะไรไปบ้างเมื่อกี้ไปไปไหนอ่ะ
เออ
ได้อะไรบ้าง
เออ สั่งแล้วลืมว่าจะสั่งหยัง น้องจ๋าเมื่อกี้สั่งหยังไปมั่งเพิ่นลืมแล้วเพิ่นสั่งหยังไว้เมื่อกี้เนี่ย
หลายอย่าง
หลายอย่างอยู่หลายอย่างอยู่ค่ะ มาแล้วมาแล้วค่ะ มาแล้วมาแล้ว เออ แล้วส้มตำแซ่บๆให้ตะคนแล้วเอาพริกสามเม็ด
ปูปลาร้าบอก
เออเอาเอาสามเม็ดเด้อ
ได้ค่ะ
เออ โอเคนะคะ อืม แซ่บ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 ค่ะ